อร่อยป่ะ
โอ้ย อร่อย
แต่ว่าช่วงนี้เงียบนะ เงียบมาก โควิด เพราะว่า ลง ทุกโรงเรียนที่โซนน่ะสั่งปิดหมดเลย ดูในเฟซ แล้วคราวนี้คนก็กลัวตาย คนก็ นี่บ้านนี้เขาเซฟแมสจะตาย แต่ว่ามัน คนมัน หลายอย่าง
มา บัดเนี่ย เอาจริงแล้วนะ
หลาย
ขิง
ไอ้ที่เชียงอยู่เนี่ยมันไม่เท่าไหร่ ถือว่ามันจะไม่ค่อยมี โซนเนี่ยมันนี่ไง มันเมืองหลวงไง
หอย
ถ้าเป็นก็คือกรุงเทพฯ เนี่ย
ใส่สองตัว
มีทุกอย่าง
หอยแมลงภู่ใส่สองตัวนะ คำใหญ่ๆ เลย
อีกหน่อยมันจะหน้าหนาว
เส้นหมี่
อีกหน่อยมันจะ
วาซาบิ <laughs> ใส่วาซาบิด้วยเหรอ นี่ เอาให้มันน้ำตาไหลกันไปข้างเลย
โอ้ น้ำตาไหล
น้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดของผมเอง ดูนะ
ยัง สอง โอ้ พี่เสียงคนกินเยอะ แต่ว่ากิน เป็นคนกินเยอะนะส้ม พี่เสียงอะ ไอ้ถ้วยไม่ใส่ เออ ถ้วยไม่ใส่ ใส่กะละมัง อยู่โรงงานนู้นพี่เสียงกินร้านอาหาร มาอยู่นี่ต้องทำกินเอง พี่เสียงไม่ชอบทำกับข้าวนะ อยู่บ้านนี่มีแต่ไอ้นิ่มมันทำนะ กางเกงในพี่เสียงยังไม่ซักเลยส้ม เข้าปัจจุบันเนี่ยพี่เสียงเพิ่งมาหัดซักอยู่ในเกาหลีนี่แหละ พี่เสียงอยู่โน่น อยู่โน่นนี่ โอ้
หอย หอย หอยใหญ่ๆ
เทวดาแท้
เส้นหมี่ วาซาบิ จวดไปเลย เอาให้น้ำตาไหล ซีฟู้ด
สองคนอย่างนี้
มาดูกันชัดๆ <laughs> นี่
มันอร่อย
แต่ของพี่เสียง แต่น้องๆเขากินเผ็ดเผ็ดเผ็ดจริง
อืม
ๆน้องเขากินเผ็ดเผ็ดเผ็ดจริงๆนี่แหละเผ็ด
อืม
เยี่ยมคุณ ไม่ค่อยกินเผ็ด
สุดยอด
กินแต่ว่าพี่เสียง ของไม่ดี กินอะไรอีกอ่ะ
น้ำอัดลม
แต่
ยกกันยาว
พ่อใหญ่ พ่อ พ่อ
ๆ
เออ ใคร
เพื่อซาบะ
<laughs>
เพื่อซาบะ
ไอ้เพิ่ม
อะไรนะ
เพื่อซาบะ
เออ
เพิ่มให้ใหญ่ขึ้นเหมือนเหรอ
เป็นปลาทูผมชอบปลาทู ปลาทูจะกินหอมเลย
อืมอันนั้นปลาทูนี่เรื่องได้บ่
อันนั้นมันเป็นปลาทูสด
แล้วลูกค้าว่าไง
อันนั้นมันซาบะด้วยนั่น
ว่า
เออ
แม่นบ่
อืม แล้วมันซาบะ ซาบะเกาหลี
ถ้าเพิ่มให้ใหญ่ขึ้นจะเอาอยู่ เพิ่มให้น้อยลงบ่เอา ครับ มีสีสันให้นะ
ยังเลยอะไร
สุดยอด มาลอง
สุดยอดเลย
เอาบอกผมจะทำให้
เอา
ลืมใส่
ลืมใส่เครื่องปรุง ลืมใส่เครื่องปรุง โรยนิดหน่อย
เอางี้ก่อน
นะ เออ คุยดูไอ้ส้ม
เอา
คุยมาเลยว่าอะไรอ่ะให้กระดอใหญ่กระดอเล็กกระดอหมดอะไรนะเล่าเลยที่มีแต่ผู้ชายสามคนหนึ่งอยู่กัน
ผมทำให้
อืม
อ๋อ ไอ้ที่ไม่ขันน่ะไม่มีหรอก มีแต่ขันไม่ลง
ทำไม่ลง
<laughs> มันมีแต่ขันน่ะ ขันแล้วไม่ยอมลงอ่ะ <laughs> ไอ้ที่ไม่ขันไม่เคยมีนะ เนี่ยมันต้องกินเบียร์
ผู้ใหญ่เขาพูดอย่างนี้ทุกคนเลย ผู้ใหญ่เขาพูดอย่างนี้ทุกคนเลย
เออ
เอาพี่ เสียงมาไอ้ พี่เสียงมาเกาหลีทำงานหนักพี่ยัง ก็ยังตกใจอยู่เฮ้ย กูกลับไป ถ้ามัน สภาพแบบนี้สงสัยไปบวชเนี่ยอะไรงานนี้บวชรอบสองบวชยาวเลย
เจ้ากินของไม่มีประโยชน์เลยเจ้าก็เลยเป็นอย่างนั้น
ไป ไว้
เจ้าบำรุงผิดที่
ไว้นี่สุดยอดการบำรุง เจ้าเบิ้งคนผิดเป็นไงครับทำนอง
เจ้าศึกษาผิดสูตรเจ้าเปิดหนังสือผิดเล่มเจ้า
ทำไม
<laughs> วางสวัสดีเลย
อุ้ย ไปแล้ว
เจ้าเอาไว้เนี่ยเข้ามา
เฮ้ย
แซ่
เปิดวิดีโอพูดเรื่อง ตายแล้วงานเนี้ย ป๋าคำเขาไอ้เขามีไอ้ YouTube เขาไอ้คำคนชอบกินดันมาคุยเรื่อง ลามก
ผมเปิดช่อง18ผมเปิด ไม่ให้เด็กดู
มีคำไหนดีคำไหนครับ
นะ
ก็อยากกินฝีมือเจ้า
ได้ โอ้
อร่อย เดี๋ยวจะไปกิน เดี๋ยวจะไปกิน เดี๋ยวจะไปกินฝีมือน้องส้ม ที่ขอนแก่น พี่เสียงแพ้หวยจะลองอีกสักรอบแต่ว่าไม่ เอาไม่เยอะ แพ้หวยพี่เสียง แพ้หอยเกาหลีแต่ไม่แพ้หอยสวีเดนนะ เออ หอยสวีเดนพี่เสียงไม่แพ้ ดูไอ้น้องชายเขาทำให้กิน คำ ขอบคุณคำชอบแดกอะไรนะอะไรนะ
คนชอบเด็ก
คนจับเลย
เออคำอะไรนะ
คำคนชอบกิน
อ๋อคำคนชอบกินที่ทำให้
อ๋อคลิปนี้ผมขอจบแค่นี้ครับ มันจะยาวเกินไปลงไม่ได้ครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ